สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย กับล่าหุ้นของเรา คลิปนี้ก็ลงล่าหุ้นนะให้นะครับผมล่าหุ้น ผู้ใดยัง ติดตามล่าหุ้นกะโอเคโอเคเนอะ อาทิตย์หนึ่งมันจะ หลุดประมาณ1วันนะ ก็ ดูกันก่อนเนาะ ดูกันไปนะครับอาทิตย์หนึ่งคือหามือนะ เพราะว่าอันนั้น VIP นี่ หุ้น VIP มันออกแบบใดแนวใดกับบ่ฮู้นะครับผมนะ กับบ่มี บ่รู้ว่าเขาสั่งให้หยุดตัวไหนก็ได้หรือเปล่าเราบ่รู้นะ ขอนั้นนะครับผมนะ VIP นี่ก็บ่นับเนาะแต่เราก็ลงไว้ซื้อสำหรับคนเล่น เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าเราก็จะเน้นแค่5วันครับ จันทร์ถึงศุกร์พอแล้วก็ ให้ดูว่า ล่าหุ้นเฮานี่อาทิตย์นึงมันอาจจะพลาดสักมื้อนึง ความรู้สึกที่ผ่านมานะ ก็ผู้ใดมักก็จัดไปครับผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเท่านั้นแหละเนาะล่าหุ้นเฮาอาจจะบ่ ปานใดครับบ่ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะ ก็เลย คนเบิ่งก็น้อยคนเล่นคนลงก็ คนเล่นก็น้อยเนาะบ่ค่อยมีคนมาเบิ่งนะครับผมนะเพราะว่าเขาเล่นน้อยกัน ล่าหุ้นนี่เข้าใจอยู่ ถ้าบ่ลงเลยกะ เดี๋ยว ก็ถามหาคิดฮอดกันแม่นบ่ล่าหุ้น เดี๋ยวก็ บางคนเล่นนะเขาอาจจะบ่มีแนวทางนะ หรือว่าช่องอื่นเขาอาจจะลงให้อยู่กับบ่รู้เด้อครับเนาะ ของเฮาอาจบ่ได้ลงทุกหุ้นเฮาอะ มัดรวมมันมีเงินมีทุนตามก็โอเคเลยล่ะครับผมมีเงินในกระเป๋าก็โอเคเลยล่ะมีทุนตามมันนะครับเมื่อใดใดก็เก็บไว้ครับเพื่อเราจะไปสู้กัน วันต่อไปที่วันไหนวันเราหลุดเราต้องมีเงินทุนตามมันด้วยนะ นี่คือการบอกไว้ก่อนนะครับแต่ผู้ใดเล่นล่าหุ้น เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมาตัวไหนนะ มันก็เป็นเพียงแนวทางให้ ก็โอเคไหมครับก็ สรุปผลเฮาเดี๋ยวมาดูสรุปผลให้ดูก่อนนะครับผมนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง สรุปผลของวันอังคารนะครับผมนะ เราไปดูกันเลยครับ ผู้ใดไล่ล่าหุ้นแล้วก็ต้องไปห้าน้อยหรอกครับเหตุผลว่าหุ้นอาจจะดวงดีกับล่าหุ้นก็ได้นะ ใช่ไหมหรือว่าคุณอาจจะดวงดีกับยี่กีก็ได้นะแต่ละคนดวงมันก็บ่คือกัน บางคนอาจจะไม่ถูกเลยรัฐบาลแต่บางคนมาเล่นฮานอยนี่เข้าดีจริงๆหรือว่าบางคนเล่นล่าหุ้นเนี่ยมันได้นะมันได้นะมันใช่ทางเรา ก็เลือกเอาแล้วก็แล้วกันครับไม่สนับสนุนให้เล่นหลายหวยเนาะ มา ดูล่าหุ้นสรุปผลให้ดูกันสักหน่อยครับว่า มันเป็นแบบไหนครับผมนะว่าเขาบอเสื้อกันบอ สรุปล่าหุ้นวันอังคารนะครับมาดูกันครับว่าเขาบอ ติดตามกันบอได้ดูผลกันบอ ผลมันออกจังไหนได้เบิ่งบ่ครับผมนะ กะมาลงให้เช่นเดิมเช่นเคยกับ FC ล่าหุ้นของเรา กะสรุปมากกะโอเคเนาะสำหรับสรุปล่าหุ้นเรา ตัวเด่นเฮาครับ3กับ8เนาะตัวเด่นเฮา3กับ8นี่คือให้รูด บนอย่างเดียว ก็จะเป็น38ตัว38บาทเนาะแต่ละบาท ล่างอย่างเดียว38 3กับ8นี่คือ3กับ38ตัว38บาทอยู่ดีครับ ล่างอย่างเดียวบนอย่างเดียวพี่น้องเล่นแค่4ตาพอ เหมือนฮานอยครับฮานอยมีให้เล่นแค่3ตา แต่เรานี่ก็ขอให้เล่น4ตานะครับล่าหุ้นเนาะเฮาก็ให้เล่นตั้งแต่นี้เช้าจีนห้างไต้หวันถ้ามือใดหุ้นใดมันหยุดเฮาก็เปลี่ยนหุ้นมาเรื่อยๆให้เล่น4ตาครับ4ครั้ง ให้ตาม4ครั้งก็พอถ้าบนบ่มาภายใน4ตานี่ก็เศร้าหยุดนะ ประมาณนี้ครับผมแนวทางเฮาก็คือว่าตอนนี้คือ นี่ครับ3กับ8เข้าบนนะครับผมใครถลักใครเล่นรูดบน บนอย่างเดียวก็เข้าแล้วเข้าแล้ว พอถ้าเข้าแล้วเนี่ยครับหยุดเลยครับหยุดมาแรกเลยเนาะมาแรก5 บาทก็โอเคแล้วครับพ่อหยุด ถึงวันละ100ถึงสมมุติว่าวันหนึ่งเราได้100หรือ50 บาท บวกทบกันไปเดือนนึงเฮาก็จะได้อยู่ดอกครับ1,000 กว่าบาทแม่นบ่ก็นี่แหละครับมันก็มีได้แน่เขาแน่เสียแน่แต่สรุปแต่ยอดไปแต่ละเดือนแล้วมันต้องได้อยู่แล้วแหละเนาะ เพราะว่าเราต้องมีทุนตามนำเด้อครับ มา เขาครับบนใครชอบล่างรูดล่างก็คือ เข้าครั้งที่3ครับเราต้องมีทุนตามครับพอเข้าแล้วหยุดครับโอเคครับผมนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมนี่ ส่วนมากนี่มันมาบนหรือมาล่างครับ ถ้ายังเล่นก็ คอมเมนต์ไว้บอกกันในเด้อครับส่วนมากนี่มันมาบนก่อนหรือมาล่างก่อนหรือจังไหนครับหรือว่ามันอยู่ที่บุญที่ดวงของท่านผู้ชมนะ ความรู้สึกครับผมนะไปต่อไปดูกับพรุ่งนี้ครับผมนะ มา วัดใจวัดดวงกันไปครับสำหรับยี่กีบวกล่าหุ้นพรุ่งนี้ ยี่กีวันพุธ ล่าหุ้นวันพุธ รูด2ตัว4กับ6ครับ รูด2ตัวล่างอย่างเดียว4กับ6รูด2ตัวบนอย่างเดียว4กับ6 4กับ6นี่ก็จะเป็น38ตัว38บาทนะ รูดคำว่ารูดเนาะ รูด4กับ6บนรูด4กับ6ล่าง ถ้าใครที่ตามล่างแล้วก็ต้องตามล่างต่อไปทุกๆตาถ้าใครที่ตามบนแล้วก็ต้องตามบนต่อไปทุกๆตา นะเราไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเล่นแบบไหนนะ แต่อันแนวทาง ทางช่องเราให้เล่นแบบนี้เพื่อกัน ไม่ต้องไปเล่นหลายหรอกครับผมเนาะเขาแล้วก็หยุดกับพ่อ บางคนอาจจะว่ามาทั้งวันเลยหรือว่าเขาเล่นทุกหุ้นบ่หรือจังไดครับผมนะเล่นถ้าเล่นทุกหุ้นมีแต่เสียนะครับ มัน เล่นทุกหุ้นก็บ่ไหวดอกครับมันสิเสียไปนะครับมันจะเสียเงินไปครับเสียดายนะผู้ใดยังมักกะ จัดไปครับแนวทาง ล้วนๆดวงท่านผู้ชมด้วยเลือกเอาครับชอบบนรูดบนชอบล่างรูดล่าง ไปแล้วครับผมกับค่ำคืนนี้ใครที่ ร่ำรวยหุ้นแล้วก็ไม่ต้องไปต่อหวยไหนหรอกครับ เอาไว้ก่อนเอาตังใส่กระเป๋าไว้ครับผม คุณอาจจะมีดวงทางหุ้นก็ได้ นะหรือว่ายังไงก็อย่าลืมฝากแชร์ให้ทางช่องน้ำด้วยครับ ไผรวยหุ้นก็อย่าลืมสนับสนุนเลี้ยงช่องไว้กันโอเคอยู่เนาะ นะแล้วก็พูดไปนะครับผมนะเพื่อท่านผู้ชมจะเมตตาทางช่องเพราะว่าเรามาลง คำนวณให้เราก็ หารายได้พิเศษของเราไปเรื่อยอะครับผมนะ ต่างคนก็ต่างมีพละหมดทุกคนละครับผมนะ ฝากลากันไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงๆครับผม